ว่าจะมีแรงเทขายออกมาเล็กๆนะครับหลังจากเช้าวันนี้ก็ถือว่าโดดขึ้นไปพอสมควรมองไงดีครับบ่ายวันนี้
ครับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ ในส่วนของการขยับขึ้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือโซนระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ ได้ ซึ่งเป็นแนวต้านกรอบราคาด้านบนนะครับยังมองในระยะสั้นเนี่ยเป็นดัชนีมีลักษณะของการแกว่งตัวลักษณะ sideway ออกด้านข้างนะครับแต่ว่าแนวโน้มในระยะกลางถึงระยะสั้นเนี่ยยังมองว่าโอกาสที่ขยับขึ้นยังมีค่อนข้างสูงนะครับนักลงทุนที่ต้องการเปิดสถานะซื้อนะครับ
ครับ
อาจจะดูจับตาในส่วนของโซนแนวรับย่อยที่ระดับ เก้าเจ็ดเก้า ก่อนว่ายืนได้ไหม
ครับ
ถ้ายืนได้เนี่ยก็อาจจะมีการเปิดสถานะซื้อบางส่วน แล้วก็ไปปิดที่ระดับ เก้าเก้าศูนย์ ถ้าไม่ผ่านนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดหลุด เก้าเจ็ดเก้า จริงๆเนี่ยอาจจะถอยลงมาในส่วนของโซนแนวรับสำคัญบริเวณโซนระดับ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้ายังไม่หลุดก็ยังมีมุมมองที่เป็นบวกในระยะสั้นอยู่ครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับนี่คือมุมมองนะครับเมื่อกี้ชัดเจนทีเดียวกับมุมมองว่าทำไมเมื่อวานถึงมีแรงซื้อกลับเข้ามาในแง่ของเงินยูโรนะครับปรากฏว่าทางด้านของประธาน อี ซี บี ก็มีการประกาศใช้มาตรการนะครับ แอล ที อาร์ โอ หรือว่ามาตรการเงินกู้ระยะยาวให้กับภาคของธนาคารพาณิชย์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจและแก้ไขปัญหาการตรวจสอบนะครับก็เลยมีความมั่นใจกลับเข้ามาซื้อเงินยูโรกันนะครับโดยเมื่อวานครับการซื้อยูโรทำให้ตัวของดอลลาร์สหรัฐอ่อนลงปรากฏว่าก็หนุนสินทรัพย์ต่อทองคำกันนะครับเมื่อวานมีการ rebound ขึ้นมาล่าสุดชนอยู่แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า คำแนะนำวันนี้ครับอยากจะลุ้นฝั่ง long ครับสามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่ว่า gap จะไม่เยอะเท่าไหร่ประเมินการไปกัน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ อาจจะได้เห็นการ rebound ขึ้นไปทดสอบบริเวณดังกล่าวนะครับอย่างไรก็ตามครับหากจะเล่นปลอดภัยเนื่องจากหากคุณผู้ชมดูโครงสร้างตอนนี้นับว่าเป็นโครงสร้างขาลงนะครับรอจังหวะในการเปิด short position ได้ตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญไม่ผ่านสามารถเปิด short position สวนลงมาเพราะคืนนี้จะมีตัวเลขของสหรัฐได้แก่ Non Farm Payroll นะครับรวมถึงอัตราการว่างงานหากออกมาเป็นเชิงที่ดีมากยิ่งขึ้นต่อการพัฒนาในด้านของตลาดแรงงานของสหรัฐก็จะส่งผลกดดันต่อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างราคาทองคำก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเปิด short position ทำกำไรในช่วงจังหวะขาลงแบบนี้ครับนี่คือตลาดทองคำนะครับวันนี้ถือว่าความเคลื่อนไหวน่าตื่นเต้นทีเดียวกลับมาในส่วนของเซ็นเด็กซ์นะครับแหมปลายสัปดาห์แล้ว